ว่าของนู้นเดี๋ยวกูเอาของนี้
อ้าบูม เอาดาบมาให้ด้วย
ดาบไปในกล่องนี้
นะ
ดาบในกล่องนี้ อ๋อเดี๋ยวกูไปให้มานี่
ต่อบล็อกไปด้วย
อ่ะ กูทิ้งให้แล้ว
ต่อบล็อกด้วย
ไม่มาขุดกัน มา มาขุดกันเถอะมาขุดของด้านล่างด้วย ขุดของกูด้านล่างด้วย
ขุดแล้ว ต่อบล็อกอย่าล่วงนะ ต่อไปนิด
เฮ้ยกู มีว่ามันมีมันมี
รีบๆเลยกลับมา
มันปาใครมันปา
อีกขออีกบล็อกขออีกบล็อกขออีกบล็อกเออพอแล้ว เฮ้ยเออ เกือบแล้วกู
จะล่วงไงเฮียมึงไม่ล่วงหรอกจะล่วง ต่อมา
ฮะ อะไร
เคมาแล้วเค
วิ่งมาหากูนี่ ยังไม่ตายใช่ไหม
ไปแล้ว
แล้วเสียงเป็นไร
ไปแล้วเค
เสียงขาดหายเว้ยเฮ้ย
ไป เฮียไม่กันหมดแล้ว ดีวะ ลงไปเลยไหมสัส
จะลงเหรอ
ไปไปค่ะ ลง
แหลกเฟ้ย
ไม่เคไม่ เคลงมา
จากการ
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหมึงแย่งกูหมดเลย
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวกูแบ่งของมึงนี่ก่อน
ทำไมต้องโยนลงข้างล่างครับ
เอาไปเอามา
แล้วทำไมต้องโยนลงข้างล่างครับ กูอยากรู้ครับ
อืมมึงมึงไปหมดตูด
แบบ อย่าโยนลงข้างล่างครับอ้าว ขอแล้วครับอย่าโยนลงข้างล่าง
แอปเปิลทองสักอัน เอาโยนข้างล่างวะ เฮ้ยมึงเอาแอนวิวมาไม่เอาแอนวิวดิ
เอ็นวิวตรงนี้ก็มีนะครับ ไม่ต้องวางก็ได้ครับ
วางวางแอนวิว อ้าวเฮีย
อ่ะนี่ครับเอ็นวิววางให้อ่ะ วางให้
มึงไม่ต้องวางใช้แอนวิวได้มาสิบสาม พ่อเหอะใช้
หา หาดาบชาร์ปหนึ่งให้ผมสักอันนะ
โอ้กูรับไปหนู
หาดาบเพชรธรรมดาหรือ ดาบความคมหนึ่งให้กูสักอันได้ไหม
ได้ใช่ไหมหนู
เฮ้ย
ข้าข้าจะให้หนู
มันยิงกูมาแล้ว
เฮ้ย
หลังอ้าวล่วงไปแล้ว
อยู่ไหน
ช่าง
ออกมา
ล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วข้างหลังมึงล่วงไปแล้ว
บอกมาไปยิงมึง เออบอกก็ไม่บอกกู
คุณเจอแล้วอยู่ไหน
ไหนไม่ไหนอย่าเพิ่ง เราต้องสองลูกหนึ่งไอ้เหี้ย ไอ้หมุนด้านบนเฮ้ย
ก็เออไงอยู่ข้างบน
ไอ้เคหมุนด้านบน
เออมาหนึ่งตัว
เนี่ยเฮ้ยนี่จ๊ะ
อือหือหนีนี่หว่าเฮ้ยเชี่ย
จ๊ะ ไป ไอ้เค
เออกูรู้แล้ว
ไอ้เค
ข้างหลัง ห่วงข้างหลังก่อนไหมกูตายแล้วไม่ต้องแล้วเรียกอยู่ได้หลังอีกตัว
ไอ้เค ไอ้เชี่ย เออเออ